โอเค อาการของแอร์น้ำยาพองนะครับ ท่อเล็กเป็นน้ำแข็ง จุดนี้นะครับ วิธีการแก้ไขก็คือผมจะขัน ตัวแฟร์เข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็จะเติมน้ำยา เพิ่มเข้าไปนะครับ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็ขันศรให้แน่นนะครับด้วยตัวประแจขันศรนะครับ โอเค ก็ น้ำยา R32 ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ ตรงนี้นะครับประมาณ 60 psi นะครับ ตรงนี้น้ำยาพองชัดเจนนะเดี๋ยวจะเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ ก็น้ำยาจะเป็นตัวนี้นะครับน้ำยา R32 ตรงนี้ถ้าอยากรู้ว่าน้ำยา เป็นตัวไหนก็ให้ดูใน nameplate นะครับ nameplate จะมีบอกอย่างอันเนี้ยก็จะมีบอก นะครับ สารทำความเย็น R32 นะครับ นี้ เดี๋ยวจะเติมน้ำยานะ คลายสายเกจตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เปิดวาล์ว นะ เป็นการไล่อากาศนะครับจากนั้นก็ปิดตัวนี้ให้แน่นนะ ทีนี้ก็ ปล่อยน้ำยาเข้าไปนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมปล่อยน้ำยาเข้าไปแล้ว นะ คอยดูนะว่าน้ำแข็งมันจะค่อยๆละลายนะครับ น้ำแข็งค่อยๆละลายนะครับ ตรงนี้ โอเค นี้ผมก็จะเติมประมาณ140แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้มันช่วงเย็นนะครับ ถ้าตอนกลางวัน แรงดันมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ ตอนนี้ท่อน้ำแข็งละลายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ลมของ คอยร้อนนะครับ ก็เริ่มร้อนขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมจะจับกระแสนิดนึง ตรงนี้ nameplate อยู่ที่ 4.3 แอมป์นะครับ พิกัดกระแสไฟฟ้า จากนั้น เดี๋ยวใช้คลิปแอมป์จับนะ ตัวนี้อยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ประมาณ 135 นะครับ ก็ นี้ 3.14 แอมป์นะครับ โอเค เติมแค่นี้แหละนะ เพราะว่าช่วงนี้มันช่วงเย็นนะครับ กลางวันมันจะขึ้นเยอะ กว่านี้อีกนะครับ แรงดันน้ำยาจะขยายตัวตามอุณหภูมินะ ถ้าเติมช่วงเย็นนี้ต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับ